ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน
มีข่าวออกมาว่า พรรคสีน้ำเงิน ผมไม่ต้องออกชื่อนะครับ กำลังผนึกกำลังเป็นเบอร์สอง รองจากพรรคเพื่อไทย เหตุที่พรรคสีน้ำเงินเป็นเบอร์สองรองจากเพื่อไทยและกำลังขยายอาณาเขตอิทธิพลในขณะนี้เพราะอะไร เจ้าของพรรคตัวจริงของพรรคสีน้ำเงินเนี่ย เขาไม่เคยมาออกหน้านะ ไม่เคยมายุ่มย่ำนะ ไม่เคยมาเจ้ากี้เจ้าการในหน้าสื่อนะ เนี่ย แต่ผิดกับพรรคเพื่อไทย นี่ผมฟังเขาพูดมานะ พรรคเพื่อไทยนี่ ผู้สื่อข่าวยังบอกเลยพรรคเพื่อแมวพรรคทักษิณพรรคยิ่งลักษณ์พรรคครอบครัว เขาบอกอย่างเนี้ย เหตุที่เป็นเช่นนี้ผมวิเคราะห์มานี่ก็เพราะว่าท่านทักษิณเนี่ย บางทีก็ปากมาก ฝ่ายตรงข้ามก็มองว่าทักษิณครอบงำชี้นำพรรคเพื่อไทย นะครับมันก็เลยมีศัตรูมาก ไม่ค่อยเป็นเอกภาพ แม้กระทั่งหมอชลน่านมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอำนาจเขาไม่ให้ราคาหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ไปเอาอุ๊งอิ๊ง ลูกของนายกทักษิณมาชู แล้วเอาหัวหน้าพรรคไปให้ไว้ที่ไหนล่ะไม่ให้เกียรติหัวหน้าพรรคนี่ เพราะฉะนั้นการที่พรรคเพื่อไทยจะเติบโตได้อย่างยิ่งใหญ่เนี่ยท่านทักษิณจะต้อง อยู่เบื้องหลัง อย่าออกสื่อให้มาก เสนอแนวคิดลับๆนะครับ แล้วผมคิดว่า ศัตรูคู่แค้นทางการเมืองก็จะน้อยลง แต่ถ้าตราบใดเนี่ยทักษิณยังมาชี้นำไม่ใช่คือยังมาออกมาพูดมากเนี่ยว่าจะกลับบ้านอย่างนั้นอย่างนี้ลูกสาวจะพากลับบ้าน มันจะยิ่งสร้างความปั่นป่วน ในประเทศอย่างมากมาย นะครับ และเมื่อเช้าได้เห็นข่าวว่าเพื่อไทยเนี่ยกับพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์นี่ ก็เหมือนว่าจะมีการแย่งซีนมีการแย่งนโยบายอะไรกันต่างๆมากมาย โครงการ30 บาทรักษาทุกโรค เริ่มมาจากรัฐบาลทักษิณ แต่ต้นคิดคือคุณหมอคนหนึ่งผมไม่เอ่ยนาม คนที่สองคือขับเคลื่อนคือคุณหญิงสุดารัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตอนนั้น เป็นผู้ขับเคลื่อน นายกทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีและนายกทักษิณก็ให้คุณหญิงสุดารัตน์ เป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงสาธารณสุขเพื่อขับเคลื่อนนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรค พอมาถึงตอนนี้ทักษิณก็อ้างว่าของเขา สุดารัตน์ก็อ้างว่าเนี่ยฉันก็ทำมา เลยมันไม่เป็นเอกภาพ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยว่าทำไมจะต้องออกมาจากเพื่อไทย เขาตอบน่าคิดว่า หลังจากตอนที่ท่านทักษิณเป็นนายกเป็นหัวหน้าพรรค มันมีเอกภาพในการนำ ก็เลยไม่แตกแยก แต่ตอนนี้พอท่านทักษิณไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค แต่เหมือนกับไปเป็นหัวหน้าพรรคอยู่แดนไกล ความสามัคคีในพรรคความเป็นเอกภาพก็ไม่มีต่างคนต่างคิด ก็ไม่รู้จะฟังใคร นี่แหละครับ ก็เลยคุณหญิงสุรรัตน์ก็ออกมาด้วยเหตุผลประการใดที่ลึกๆกว่านั้นผมไม่วิเคราะห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านทักษิณหลบไปอยู่หลังม่าน เหมือนกับพรรคสีน้ำเงินผู้บงการอยู่หลังม่าน มันจะดีกว่านี้เป็นอย่างยิ่ง นะครับ